สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับบอลครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมบอลนาฬิกาหายากครับ
ผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
พบกันใน อี พี
สามสิบห้า
สามสิบห้า นะครับ วันนี้สถานที่เดิมแต่ว่าอาจจะต่างกันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ เปลี่ยน location มุมนิดหน่อยครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
วันนี้ อี พี สามสิบห้า แล้วนะครับ
อ่า
บอลเตรียมหัวข้อเด็ดมา
อ่าครับผม
นะฮะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ทราบกัน
อืม ครับ
นะฮะ วันนี้หัวข้อของบอลคือ Rolex
อ่า
เหมือนกับที่เขาทำมาเป็นรุ่นพิเศษ
ฉลองครบรอบ
ต่างๆนานาแต่จะไม่ใช่เป็น
อ่า
limited นะ
อ่าครับผมครับ
นะครับเขาจะไม่ได้จำกัดจำนวนใดๆทั้งสิ้น
จำกัดจำนวนการผลิตไม่มี
ไม่มีการจำกัด
ครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นรุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วกันเนาะวันนี้บอลเอา
อ่าอ่าครับ
สี่ รุ่นหลัก ครบรอบ ห้าสิบ ปีเอามาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ
ครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็เอาตัวของสะสมส่วนตัวของผม
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดเลยในรุ่น ห้าสิบ ปีเอามาให้ดู
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เริ่มจากปี สองพันสาม นะครับ
อ่า
ปี สองพันสาม เนี่ย ก็จะเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Submariner
ถูกต้องใช่ครับ
ซึ่งเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนคงคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็คือตัว
ใช่
Sub ห้าสิบ ปี
ใช่
นะครับก็คือหน้าดำขอบฟิล์ม
ครับ
ขอบเขียว
เขียวเขียวใช่ครับ
เราบอกไปละว่าเริ่มตั้งแต่ซีรีส์ Y
อืม
ปี สองพัน ปลายปลายปี สองพันสาม
อ่าใช่ครับ
ถึงไปเป็น Random Series ปีสิบเอ็ดสิบสอง
ครับสองพันสิบสองอะไรประมาณนั้น
เราบอกละว่าตัวไหนแพงสุด ตัวไหนหายากสุด
อ่า
มีกิมมิกยังไง flat four random สลักขอบการ์ดแข็งการ์ดใหม่
อ่า ครับ
เราบอกไปหมดแล้ว
ย้อนกลับไปดูกันได้เลย
ไปดูเลยนะฮะ
ครับ
สำหรับรุ่น Submarine ห้าสิบ ปี
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ต่อไปก็คือจะเป็นปี สองพันห้า
อืม
จะเป็นคิวของ จี เอ็ม ที Master ทู นะครับก็จะเป็นครบรอบ
อ่าครับผม
ห้าสิบ ปีของ จี เอ็ม ที
ใช่
นะครับ ก็วันนี้บอลเอาของสะสมมาให้ดู
ครับ
นะครับ อุปกรณ์เต็มลำนี่เราขน
นี่ตัวเป็นๆเลยนะฮะวันนี้วันนี้เอาตัวเป็นๆมาให้ดูเลย
ขนมาให้ดูเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ค่อนข้างห่วงนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีวิวกันเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ของวันนี้นะฮะ
ครับ
ครบรอบ ห้าสิบ ปี จี เอ็ม ที
อืม
นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น จี เอ็ม ที Master ทู
อ่า
นะครับ
ครับ
หน้าเขียว
อืม
นะครับ เข็มทอง
อ่า
ครบรอบ ห้าสิบ ปี
ครับ
มีความพิเศษด้วย ก็คือ
อ่า
น่าจะเป็นหน้า stick
อุ้ยเป็นหน้าสติ๊กด้วยเหรอครับ
เป็นหน้า stick ด้วย
โอ้โห
แล้วก็เป็นซีรีส์ D Doc ด้วยนะฮะซีรีส์ D อ่ะดูใบประกันซีรีส์ D นี่ซีรีส์
ครับ ซีรีส์ดี ครับ
D ซีรีส์ D Doc
แล้วตัวนี้นะฮะ
สำคัญสุดเลยคืออะไรไหม
สลักขอบด้วย
สลักขอบด้วย
อ่า
และใบประกันเป็นใบกระดาษด้วย
อ่า
ซึ่งมันถือว่ามันเป็นตัวแรกจริงๆนะฮะ เพราะว่าผมเห็น
<laughs>
ผ่านตามาเนี่ยที่เป็นซีรีส์
ครับ
D ตัวแรก
ครับ
นะครับ ใบประกันส่วนใหญ่เขาจะเป็นการ์ดแข็งมาเลย
อืม
แต่ตัวเนี้ยที่บอลเลือกเพราะว่าเป็นซีรีส์
ครับ
D ด้วยนะครับ ใบรับประกันเป็นเป็นกระดาษด้วยนะครับ
กระดาษด้วยก็ต้องเอาจริงๆก็เหมือนกับถือว่าเป็นตัวแรกสุดๆอ่ะ
เป็นตัวแรกนะครับก็
อ่าแรกสุดๆเลยอ่ะ
และ
เนาะ
ตัวนี้ยังเป็นตัวแรกของขอบเซรามิกโรเล็กเริ่มต้นที่ตัวนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีหน้าเขียว คือเป็นตัวแรกหลายอย่างเลย
ครับ ครับ
นะครับ คือเป็นเซรามิกตัวแรกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น ห้าสิบ ปีด้วย
พี่พี่เพื่อนๆอาจจะสงสัยคาใจนิดนึงอ้าวตัวแรกของเซรามิกเนี่ยไม่ใช่
ครับพี่เอ เข็มเขียว
เข็มเขียว steel เหรอ
ใช่ เพราะว่าเข็มเขียวเนี่ยเราจะเห็นได้ในซีรีส์ Z ก็คือปีถัดมา
อ่า ถูกต้องใช่
ใช่ไหมเราจะเห็นในซีรีส์ Z แต่จริงๆเนี่ยเขาครบรอบ
ครับ
ห้าสิบ ปีตอนปี สองพันห้า แล้วเขาก็ออกมาเป็นไอตัวหน้าเขียวเนี่ย
อืม <laughs> ตัวนี้เกิดก่อนเนาะ
ออกมา เกิดก่อนครับเกิดก่อนก็จะเป็นตัวแรกของขอบเซรามิกที่โรเล็กทำเลย
เกิดก่อนนะ ครับ ครับ
คือตัวนี้เลยฮะไอหน้าเขียว
ครับ อืม ครับผม
นะครับ แล้วเขาก็จะมีพี่น้องกันด้วย ก็จะเป็นตัวหน้าดำเข็มเขียว
อ่า อ้อ
แต่ตัวนั้นก็จะไม่ใช่ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับพี่เอ
ครับ
จริงๆตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีต้องเป็นหน้าเขียวเข็มจี
ตัว อืม
เอ็ม ที เป็นเข็ม
ครับโอ้โห
ทอง
ครับผม
นี่ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษ
ครับ
ซึ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆเจอต้องหาเก็บนะ
ครับ
เนี่ยฮะผมก็ขนอุปกรณ์มาให้ดูเต็มซอยเลยฮะ เต็มลำเลยฮะเนี่ย
<laughs> โอ้โห วางแทบจะแบบ
มี ทุกอย่างฮะ
หาที่วางไม่ได้เลยดูฮะ
ฝาครอบใบประกันปฏิทินอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อะไรที่มีเนี่ย คือมันดูเหมือนกับ คือมันมีคุณค่าทั้งนั้นเลย
ครับผม
มันมีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ต่อไปก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม
ครับ
ก็จะเป็น Daytona
อ่า ครับ
Platinum
ครับ
นะครับ ใน reference หนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์หก
อืม ครับ
นะครับ ตัวนั้นน่ะ จะแพงอะสิ คือสมัยก่อนช่วงปี
<laughs> ครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่ เนี่ยนะฮะ
ครับ
ราคาจะอยู่ประมาณสักล้านกลางๆ
โอ้โหครับผม
แต่ณวันนี้ก็คือ สอง ล้านขึ้น ก็จะเป็นหน้า
แน่นอนครับ
Ice Blue ขอบเป็นเซรามิก
อืม อ่า
ก็จะเป็น Daytona
ครับ
นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมา สาม ปี ก็จะเป็นตัวไหนฮะ ครบรอบ ห้าสิบ ปีเหมือนกัน
Sea Dweller
Sea Dweller Red หรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าอยู่ในรุ่นอะไรฮะ Sea Dweller Red
รหัสนะครับ reference หนึ่งสองหกหกศูนย์ศูนย์
อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีของ เอส ดี
ถูกต้อง
นะครับ ของ Sea Dweller นี่เอง
ใช่ครับ
นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็เอามาให้ดูกันใน อี พี สามสิบห้า
ครับ
นะครับ ในหัวข้อฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี
ครับ
ของ สี่ รุ่นหลักๆ
อืม
Submarine จี เอ็ม ที Daytona นะครับ
C ครับ
แล้วก็ Sea Dweller นะครับเอามาให้ดูกัน
แล้วก็ Sea Dweller ใช่ครับ
แต่ว่า
ครับ
ตัวพระเอกที่ผมถือว่าเป็นตัวหายากแล้วล่ะ
ครับ
น่าจะเป็นตัวหายากที่สุดในรุ่น ห้าสิบ ปีของทั้งสี่
อ่า
ตัว
ครับ
ผมให้คะแนนมาที่ตัวนี้
อือหือ
เพราะว่าถ้าเป็น
ครับ
Daytona
อ่า
มีเงินก็ยังซื้อได้อยู่ สองล้านกลางๆใช่ไหมฮะเอส
ใช่ ถูกต้องครับ
ดี Red ก็ยังมีอยู่
มีอยู่ใช่
ส่วน Sub ห้าสิบ ปีเต็มตลาดเลย อยู่ที่ว่าจะเลือก
ใช่ถูกต้องครับ ใช่
ตัวไหน นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวหน้าเขียวเนี่ยผมว่าหายากในวงการนะครับยิ่งเป็นหน้า
<chuckles> ครับ ครับ
stick บวกมาด้วย
ครับ
เป็นซีรีส์ดีตัวแรกด้วยใบประกันเป็นใบกระดาษด้วยถ้าเจอต้องซื้อ
โอ้โฮ เข้าไป ครับผม โอ้โฮ ใช่เลยครับ
ถ้าเจอต้องหานะฮะถ้าเจอต้องหา
เอาจริง ๆอะ คือพบเจอได้น้อยอะ
ส่วนตัวผม
จำนวนที่เห็น
จำนวนน้อยนะ
ผ่านตานะครับ
ใช่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือถ้าจะเก็บก็คือเก็บให้เป็นเบอร์หนึ่งไปเลย
น้อยมาก อืมครับ
คือเป็นสเปคที่ผมชอบเลยถ้าเป็นหน้าธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ใช่หน้า
ครับ
stick ผมก็อาจจะโอเคเล็งๆไว้ล่ะแต่จะยังไม่เลือกเก็บ
อา <chuckles> อาจจะยัง <chuckles>
แต่พออ่าแต่พอเรามาเจอเรือนนี้เนี่ยนะฮะเราได้หน้า
ครับ
stick ด้วยเราได้สภาพแบบข้อครบด้วย
อา อืมครับ
สำคัญที่สุดเลยคือจุดจ่ายตังค์ของผมนะพี่เอใบประกันเป็นใบกระดาษมันคลาสสิก
ครับ ครับผม โอ้โฮ ครับ
ถ้ามันเป็นการ์ดแข็งก็อาจจะแอะหนึ่งเอ้ยไว้
<chuckles>
ยังลังเลแต่ก็เก็บนะแต่ยังลังเลแต่ว่าพอตัวนี้บอลมาเจอใบประกันเนี่ยเป็นใบกระดาษซึ่งมันแบบว่าเหมือนสื่อว่ามันเป็นตัวแรกจริงๆ
เฮ้ยอย่างเงี้ย ครับ ครับ เออแรกครับ
และเป็นตัวแรกของขอบเซรามิกด้วย
โอ้โฮ
หนีไม่ออกครับพี่เอครับ
ครับ
จ่ายตังค์อย่างเดียว
ทันทีเลย
เรื่องต้องเงียบทันทีต้องได้ครอบครองฮะคือเราก็อินกับพวกศึกษาที่มาที่ไปประวัติเรารู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนคือตัวแรก
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
นะครับตัวแรกสุดๆมันต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเรายิ่งศึกษาเราก็ยิ่งต้องซื้อ
อืม ครับ เรายิ่งรู้เยอะ เราก็
ก็ต้องยิ่งเสียเงิน
ใช่ <chuckles>
นะคะน่าสนใจทุกรุ่น
ใช่
นะฮะเหมือนเป็นรุ่นที่มีกิมมิค
ใช่ ทุกตัวเลยครับ
ทุกตัวนะฮะ sub ห้าสิบปี
ครับ
จี เอ็ม ที นะฮะเดโทน่าก็แพงหน่อย
ครับ ครับ
ถ้ากระเป๋าหนักๆก็
อืม
ซื้อได้นะฮะเพราะว่าเขาทำมาเป็นความแตกต่างกับรุ่นทั่วไปเนาะได้วัสดุที่ทรงคุณค่าอันดับหนึ่งคือแพลตินัมได้ขอบเซรามิกสีน้ำตาลได้หน้า
ใช่ ครับ ครับ ใช่ อา
ice blue ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ
<clears throat> ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าส่วนเป็น เอส ดี Red
ครับ
ก็ยังมีทั่วไปแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เขาครบรอบห้าสิบปีแหละมีความแตกต่างกันซึ่งเราเคยบอกไปแล้ว
ใช่ อา ถูกต้อง ครับ
ใน อี พี ก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าตัวเขียวเนี่ยคือยังไม่เคยบอกนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก่อนจากนะฮะมาดูกันแบบชัดๆเลยฮะมาดูบันพงบันพับมาดูหน้าปัดเป็นไงฮะสีเขียวเป็นไงนี่ฮะเข็ม จี เอ็ม ที นะเข็ม จี เอ็มที
อืม ครับ
เข็ม จี เอ็ม ที นี่ฮะขอบเซรามิกหมุนแบบเนียนๆ
เขาดูนะ เขาเลือกเขาเลือกหน้าปัดสีเขียวมาเนี่ย เพื่อสื่อถึงความเป็นสีสัญลักษณ์
ของเขา
ของแบรนด์ Rolex อะ
ก็พี่เอดูเดโทน่าทองดิพี่หน้าเขียวเป็นไงฮะ
เออ อื้อฮือ
ราคาทิ้งกับหน้าปัด
ครับ
ธรรมดาไปเยอะมากนะฮะเดโทน่าทองหน้าปัดเขียวเนี่ยห่างกับหน้าปัดธรรมดาผมว่าประมาณ
ครับ
ห้าหก แสน
ขนาดนั้นเลยนะ
เฉพาะสีนะอ่ะแต่
ชื่อเล่นเขาเนี่ยชื่อโลกิใช่ไหมตัวนั้นน่ะเนาะ
อ่านั่นแหละฮะเอามาเนี่ยฮะลองดูสภาพลองดูบานพับกันนะตัวนี้คือตั้งใจเอามาให้ดูก็ต้องดูกันเลยนี่บานพับดูบานพับฮะฝาหลงฝาหลังความคมอะไรเนี่ยบอลเลือกมานะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
บอลเลือกมาว่ามันต้องสมบูรณ์จริงๆถึงผมจะต้องเลือกเก็บ
ครับ อืม
ถ้าผมจะจ่ายตังค์ทั้งทีนี่มันต้องสมบูรณ์ฮะมันเป็นนาฬิกาที่ผมเก็บสะสมเองนะครับ
ครับ สมบูรณ์แบบมากนะครับ
สมบูรณ์แบบแล้วก็ตั้งใจเอาของสะสมเนี่ยฮะเอามาให้ดู
ครับ
นะครับเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับผมอ่า
อืม ครับ
ให้ดูกันอย่างเต็มอิ่ม
ครับ
ดูความคมดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ดูความคม
ตามความเห็นของผมนะ พวกตัวที่ครบรอบ
อ่าครับพี่เอ
ห้าสิบ ปีต่าง ๆเนี่ย
อืม
ถ้าในเชิงของ collector นะ ก็คืออยากจะสะสมเนี่ย
ครับพี่เอ อ่า
ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมว่า ไม่อยากให้หลุดมือครับ
เนอะไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ ปีนะแต่ขอให้มันสวยๆอะเนอะไม่ว่าจะเป็น sub ห้าสิบ
ครับ ครับใช่ครับ
ปี หรือว่าถ้ากระเป๋าหนักหน่อยก็
อา
Daytona
อา
หรือว่าถ้ายังหาง่ายๆ ยังไม่ได้หายากมากก็จะเป็น
อาๆ ครับ
เอส ดี Red
Sea Dweller ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสทุกรุ่นเนี่ย มันก็จะเป็นรุ่นที่เขามี story ละอย่างน้อยก็จะเป็นรุ่น
อา
ห้าสิบ ปีอะไรของเขาต่อให้คือจะไม่
ใช่
limited ก็ตาม
ใช่ครับ
นะครับผมช่อง
จะค่อย ๆ ซื้อทีละทีละตัว
ค่อยๆซื้อนะครับค่อยๆซื้อ
ทีละตัวก็ได้
โอเคก็คือสุดท้ายนะฮะฝากช่องทางของเรานะฮะ
ครับ ครับผม
สำคัญที่สุดเลยนะฮะตอนนี้ถ้าจะดูจริงๆเนี่ยบอลแนะนำดูทาง
อืม
YouTube
ครับ
มันชัดมาก
อืม
ภาพชัดนะฮะเวลาซูมเข้าไปนี่มันจะชัดเจนกว่าดูจาก Facebook เยอะ
เห็นละเอียดอื้อฮือ เห็นรายละเอียดแบบว่า
ชัดเจนกว่าหลายเท่าตัวเนาะอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
YouTube ของเรานะครับ เข้าไปกดติดตามได้เลยนะฮะ YouTube ของเราชื่อว่า
ครับ นาฬิกาหายาก Channel
อ่า Facebook เหมือนเดิม Facebook ของเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก
อ่ะสุดท้ายนะฮะกลุ่มกลุ่มเราฝากกลุ่มบ้าง
อาๆครับผม
กลุ่มที่เราเป็นแอดมินกันเองนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาโพสต์โชว์นาฬิกาของสะสมของหายากหรืออยากจะได้อะไรก็มา
อา
want to buy หรือว่าเบื่อแล้วเนี่ยอยากจะขาย
ครับ อืม ครับ
ได้ราคาที่พี่ๆเป็นคนกำหนดเอง
ถูกต้องใช่ครับ
เป็นคนกำหนดราคาเองฮะมีคนซื้อหรือเปล่าไม่รู้
ครับผมอิสระเลย <chuckles> ครับผม
นะฮะแต่ว่าสำคัญคือขอให้เป็นของแท้เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็เราสองคนเนี่ยก็จะคอยควบคุมอยู่
ครับผม ใช่
มอนิเตอร์ถ้ามีของที่เหมือนกับว่าไม่แท้หรือมีอะไรเนี่ยก็เราขออนุญาตลบทันทีนะฮะเราก็จะพยายามช่วยดูเต็มที่ปรึกษาเราได้นะฮะมีอะไรเราก็ช่วยดูอ่ะกลุ่มของเราชื่อว่า
ใช่ อา อาๆ ครับ ครับ ครับผม กลุ่มนาฬิกาหายาก
นะครับวงเล็บ
สังคมเล็ก ๆ ของคนรักนาฬิกา
อ่าก็ชวนเพื่อนฝูงเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้เนาะสังคมเราได้โตขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับหัวข้อเรื่องตัว
ใช่ ครับผม ครับ
ห้าสิบ ปี
ครับผม
ของทุกตัวนะฮะ
ใช่ครับ
ผมบอลนาฬิกาหายากครับ
ครับผม เอคิง นาฬิกาหายากครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับติดตาม อี พี ต่อไปนะสวัสดีครับผม
ครับ